สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆนะคะ วันนี้ทรายก็มีไอเดียน่ารักน่ารักเกี่ยวกับการทำการ์ดเชิญมางานวันเกิดมาฝากกัน หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ ใครจะนำไปประยุกต์ใช้เป็นการ์ดอวยพรวันเกิด หรือว่าบัตรเชิญอย่างอื่นก็ได้เช่นกันนะคะ โดยการ์ดตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับลูกอมด้วย ใครบ้างล่ะจะไม่ชอบลูกอม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง สิ่งแรกที่ต้องมีเลยแน่นอนก็คือลูกอม อันนี้ใส่มีเยลลี่ gummy bear ด้วย ต่อมานี้เป็นลูกอมบอมบอมนะคะ ส่วนเจ้าชิ้นนี้เป็นช็อกโกแลต ซึ่งอันนี้ได้มาดีไซน์น่ารักทีเดียว ต่อมาจะเป็นกระดาษนะคะ ซึ่งกระดาษก็เลือกขนาดแล้วก็ลวดลายได้เองเลย หรือว่าจะเป็นรูปทรงอื่นก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่ว่าจะ create ออกมาเป็นแบบไหน ต่อมาจะเป็นเทปกาวสองหน้านะคะ อีกเทปหนึ่งก็จะเป็นเทป glitter ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวทรายจะเอามาใช้ตกแต่ง อันนี้เป็น glitter สีเงิน ต่อมาก็เป็นปากกาเมจิกไว้เขียนคำนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นกันด้วยที่เทปตกแต่งที่เป็น glitter เมื่อกี้ เดี๋ยวนี้ทรายจะตัดออกมาให้ได้ขนาดพอดีกับคำที่เราจะเขียนนะคะ ก็กะประมาณเอาเนาะประมาณขนาดนี้ คิดว่าน่าจะพอแล้วล่ะค่ะ พอเสร็จแล้วก็จะแปะทางด้านขวาของการ์ดนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วก็จะนำปากกาเมจิกมาเขียน ซึ่งอันนี้จะเขียนว่า invitation ค่ะ หรือคำว่าการ์ดเชิญนั่นเอง ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนที่ชอบที่สุดคือแปะลูกอมลงไปนั่นเอง อันนี้จะใช้เทปกาวสองหน้านะคะ โดยจะใช้นิดเดียว ใช้ไม่เยอะมากค่ะจากนั้นก็จะแปะลงบนช็อกโกแลต แล้วก็จะลอกเทปกาวออกนะคะ แล้วก็แปะลงไปบนการ์ดของเรา โดยเดี๋ยวแปะทางด้านซ้ายดีกว่าเนาะ หรือใครจะไปแปะด้านบนของคำว่า invitation ก็ได้ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ จะเป็นด้านหน้าของการ์ดนะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ยสามารถเขียนชื่อหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมลงไปก็ได้ อาจจะเป็นสถานที่วันและเวลาเป็นต้นนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับไอเดีย DIY วันนี้ หวังว่าทุกคนคงสนุกกับการรับชมนะคะ มีความเห็นว่ายังไงสามารถบอกกันได้ด้านล่างเนาะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ